สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบเทรดโจรสลัดครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นวันศุกร์นะ วันสุดท้ายของสัปดาห์ที่เราจะทำกำไรกันนะครับ ในส่วนของ Time Frame Day จบด้วย pin สีแดงนะครับ pin แบบนี้เนี่ยถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยมันจะกลายเป็น พี เอ buy ตรงนี้ แต่ถ้าเป็น pin สีแดงๆแบบนี้กราฟบอกว่ามีโอกาสลงมาต่อนะครับแต่ถ้ายังไม่สามารถผ่าน หนึ่งแปดสี่ศูนย์ นี้ไปได้นะครับ เราสามารถกด buy ได้เหมือนเมื่อคืนเนี้ยที่กราฟย่อลงมาประมาณ หนึ่งแปดสี่หนึ่งอ่ะเราก็กด buy กันสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับ แล้วกราฟก็พุ่งขึ้นไปประมาณ ห้าสาม นะครับ ก็รวยๆกันหลายท่านเลย <coughs> วันนี้กราฟได้ลงมาทดสอบแนวรับก่อนแล้ว ถ้าไม่ผ่านนะครับ ถ้าไม่ผ่าน หนึ่งแปดสี่ศูนย์ เนี่ยนะครับ เตรียม buy เลยนะ เพราะตรงบริเวณนี้เนี่ยคือแนวรับนะครับ เดี๋ยวเราดูกราฟใน Time Frame เอช สี่ นิดนึง ในส่วนของ Time Frame เอช สี่ ครับ จบด้วยแท่งเขียว พี เอ buy เสริมแรง buy ก็จริงนะครับ แต่นี่คือการลงมาทดสอบแนวรับ หนึ่งแปดสี่หก นะครับ แล้วก็ หนึ่งแปดสี่ศูนย์สี่หนึ่ง เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยคือบริเวณแนวรับนะครับ คือโซนแนวรับ ประมาณ ห้าพัน จุดเนี่ย ถามว่ากว้างไปไหม ถ้าเกิดว่าเราจะเข้าออเดอร์เลยเนี่ย ตอบได้เลยครับ กว้างแล้วก็มีความเสี่ยงมากๆ ห้าพัน จุดสำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะ แต่สำหรับผมเนี่ยนะครับ ผมจะไม่ยอมโดนลากขนาดนี้นะ ใครเคยโดนลากเป็นหมื่น สองหมื่นนี่ ถ้ามาเจอระบบเทรดโจรสลัดนี่มีแต่รวยกับรวยนะฮะ เพราะเราจะไม่โดนลากขนาดนั้น เราจะรอเข้าออเดอร์ในจุดที่ดีที่สุด แล้วก็ได้เปรียบตลาดมากที่สุดครับ นะ ทีนี้เรารู้ละกราฟลงมาทดสอบแนวรับนะครับ ถ้าไม่ผ่าน หนึ่งแปดสี่ศูนย์สี่หนึ่ง นี่ก็คือเตรียม buy ได้เลยนะเดี๋ยวเราไปดู Time Frame เอช หนึ่ง ครับ แนวรับแนวต้านที่ผมตีมีความหมายนะครับ บางครั้งผมไม่ได้ว่างส่งสัญญาณเทรดนะ ก็สามารถใช้ในการเข้าออเดอร์เทรดได้เองด้วยแนวรับแนวต้านนี่แหละนะครับ เมื่อเวลาประมาณ แปดนาฬิกาครับ มีการทำ พี เอ Sell เกิดขึ้นครับ บริเวณ หนึ่งแปดสี่หก อย่าลืมนะ เขาคือแนวรับนะ ถ้าไม่สามารถผ่าน หนึ่งแปดสี่หก หรือ หนึ่งแปดสี่หนึ่ง ได้เนี่ยนะครับ ตอนนี้ถามว่าควรเข้า sell ไหมไม่ควรหรอก ถ้าเข้าควรเข้าตั้งแต่ตอน แปดโมงละอันนี้มัน แปดโมงครึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นการอดทนรอคอยถ้าจะ sell นะครับ รอ พี เอ อีกชุดหนึ่ง หรือถ้าจะ buy รอการกลับตัวของกราฟบริเวณแนวรับ จะปลอดภัยที่สุดครับผม เดี๋ยวผมแคปให้เนี่ย ไอแนวรับแนวต้านเนี่ย เดี๋ยวแคป Time Frame เอช สี่ ให้เลยนะครับ จะได้ไว้ใช้ดูแนวทางในการเทรดด้วย กราฟไม่ยากถ้ามีแนวรับแนวต้านที่ถูกต้องครับ มันยากเพราะอะไร ยากเพราะว่าเราตีแนวรับแนวต้านกันไม่ถูกไง มันก็เลยมองกราฟกันไม่ออกว่ากราฟจะไปในทิศทางไหน เพราะฉะนั้นพยายามฝึกแนวรับตีแนวรับแนวต้านครับ ตามเทรดตามระบบเทรดเทคนิคระบบเทรดโจรสลัดนะครับ มีวิธีการสอนการหาแนวรับแนวต้านอยู่ ตอนสมัยที่ผมเริ่มฝึกหาแนวรับแนวต้านนะครับ ผมฝึกวันละประมาณ สามสิบ คู่นะ ทุกวันครับ นะก็เลยทำให้เข้าใจกราฟมากขึ้น ใครอยากเก่งนะครับ ก็ลองฝึกดูครับ หาแนวรับแนวต้านวันละ สามสิบ คู่ ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ